หมอบ่อยู่หมอไปหาเลิฟอยู่ เอาพลาสติกเอาพลาสติก
มันง่า เออเออฟาสติกลืมลืม
เออพลาสติก ตับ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  ลูกดื้อจับมาบิดงวงเลย บิดหูเลย
เอากินอ้อยฟอเขานั่น นั่น
มันหลักกินเลยเด้อ
นั่นอ้อยฟอเขาน่ะ นั่นนั่น
กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ กดเลยค่ะ
ผมจะพาเจ๊ไป เอ่อ ฆ่าเห่ากันนะครับ โอ้ย แป๊บนึงเจ๊โอ้โหอะไรนี่เนี่ย อันนี้จะวุ่นวายหน่อยนะครับเดี๋ยวพาบัวบานมาไว้นี่ด้วย ตอนนี้ขี่เจ๊ออกมาแล้วนะ <laughs> ไม่ได้ขี่ช้างนานนะครับผมก็ไม่อยากโชว์หรอกครับโอ้โห เบน โอ้เนาะเจนี่แวะ ตลอดทางที่เจ้าเนี่ยเบน อันนี้ต้นมะม่วงจานเอ็มแต่ก่อนนะจานเอ็มแกอยู่ตรงนี้ตรงบนตรงนี้เลย อยากจะพูดถึงองครักษ์เลยครับ องครักษ์ผม ทำให้เจ๊เดินยากอีกแล้วเออให้ดูนะครับเจ๊เดินตะแคงคอเลย เจ๊อย่ากินเจ๊ รีบดึง เอาครบทีมครับ ดูมันลอย นี่ก็เป็นทางออกของ เออ ไปเล่น ช้างครับกินทั้งวันนะ ให้ดูหลังเจ๊นี่ จะเห็นว่าชื่นใจเขาจะมีร่องตรงกลางใช่ไหม นี่ดูแม่เขาครับ ผมว่าอนาคตชื่นก็จะเป็นอย่างนี้แหละว่า น้องสิทธิ์มาพอดีอะ แต่ขากลับให้น้องสิทธิ์ลอง ขี่ช้างกลับเลย ก็ต้องขออภัยในเสียงลมนะครับ เพราะว่า เอ่อจะถืออุปกรณ์อะไรขึ้นมาเยอะไม่ได้นะครับเพราะ ขี่ช้างนะ อ๋อขี่เจนี่ สนุกสุดแล้วครับ หลังก็ใหญ่คอก็ใหญ่ เอาแล้ววัวตูมบัวลอยโดน เจ้าถิ่นเช็คอินนะฮะ มันฟัง สายฟ้านะครับ เออเห็นไหมเจ๊เจ๊อะไรใครไม่ได้เลยเจ๊นี่กลางหูตลอด เออเจ๊เดินดี บัวตูมบัวลอยโดนเจ้าถิ่นเช็คอินอยู่นะ นู่นบัวบานอยู่นู่น กำลังขี่มาพอดีคุณหมอไป รักษาให้เลิฟกับแม่เลิฟอยู่นะครับ เราก็เลย รออยู่ตรงหน้าของคุณตาทองอาจจะเข้าไปเล่นกับคุณตานิดนึงครับ ผมรู้แล้ว เข้าไปกินหญ้าของคุณตาดีกว่าแอบจิกแอบจิก บัวบานก็มาแบบนู้นเดี๋ยวเราบานก่อน มาแล้วฮะเดินแบบตื่นๆมาเลยลูกชายของเรา เฮ้ยเฮ้ยรูปหล่อมาแต่ไกลเลย ดูเอ้ย เฮ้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  หมอก็อยู่หมอไปหาเลิฟอยู่ เดี๋ยวไปกินยาไอ้กิน ยากินยาเพรุ่นเล่นกัน ตามมันเจอแม่แล้ว แม่ก็บอกเอามันนี้เอามันนี้ เห็น
โอ้ย
ดูหลังเจ๊ดิ
แน่แน่แน่ไปกิน
เออกินเลยครับกินเลยครับ
ยายลุงดาเลย
แม่รุ่นใจดีครับ
เอ้ยอะไรวะมันกินยามึงแล้ว โอ้
ลูกบัวเรากลัวหมา
เดี๋ยวกันเดี๋ยวด่าบัวนี่เดี๋ยวด่าเขาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยว โอ้
นี่ครับ เอออ้อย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 ก็มี
อ้อยมีบ่
เออ
อ้อยมีน้ำหมู
โอ้ ถอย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 
เอากินอ้อยปอเขานั่น นั่น
มันหลักกินเลยเด้อ
นั่นอ้อยปอเขา นั่น นั่น ไปกินอ้อยปอเขาเลย โอ้ยเดี๋ยวก็ยิน
กินเลยกินเลยโอ้บัวบานตื่นเลย ตื่นหรอ ตื่นหมาตื่นอะไรไม่กินอะไรเลยครับ กินอ้อยเหมือนลูกอ้อยกินไม่ให้กินนี่ เออ แม่นี่ไม่สนใจครับแม่
โอ้ย
โอ้ย อืม ลูกรัก มาบ้านแล้ววันนี้
พูดน้อยปอกกันสิ
อืม อย่าไปกินลูกอย่าไปกิน อย่าไปกินของเขา เอาไปให้ไปให้ท่องไปกิน ให้ไปกินแหม
โอ้ย
เป็นยังไงท้องไปกินบัวบานกินเป็นกันหรอวะเดี๋ยวคุณหมอมาคุณหมอไปหาเลิฟ
รวมหลาย
ตาทองใบมองหน้าแล้วมูนี่ไม่รักกินยังของกูวะโอ้
มีแต่หกเจ็ด
ตัวยังอีกนี่
ฮะ
ตัวยังอีกวะนี่
ตัวคนเฮ้ยตัวคนเอากระดูกบ่แม่นงา
เออ เอาพลาสติกเอาพลาสติก
เออเออพลาสติกลืมลืม
บ่มีครับ
เออพลาสติกอันนี้แฟนคลับมานะครับรักกินหน่อยเด้อพ่อใหญ่
ไม่
นั่นนะ
ก็บ่เอาออกให้มันเหยียบสร้างกูสิกินตี้โอ้ยมั่วปอบแอ
โอ กินอยู่
สร้างตัวใดครับ
มเอ้ย
ที่เอาลงคลิปดูดู
อันนี้ครับ
สร้างตัวใด
นี่ครับนี่นู่นนี่นี่ครับแพ้ท่องใบเนี่ยแหละครับ
ที่ว่าดื้อๆจักหน่อย
โอ้มันมีหลายตัวครับผมมือมือดื้อๆ
ขาว
นี่แหละบักน้อยนี่ก็บ่แม่นคอยดอกแต่ที่ว่ามันสร้างมันบ่ดื้อเถาะตัวเจ้าซื่อๆตัวเจ้าเสือ
พูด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 ไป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 ทางนู้นเด้อ
ได้เต็มเลยครับผมเออขโมยบัวบานหนีก่อนแล้วขโมยแล้วก็หนีครับแต่กล้วยมาลูกหนึ่งครับเอ๊ะช้างนี่เดินไม่เป็นเลยนะครับกลัวหมาระแวงอืมดูอืมมันดีปุ้ยครับทำตกอีกอุตส่าห์ของฟรีทำตกแถวนี้บางทีก็ต้องหยิบเอาไปให้ครับแล้วก็ให้เขาเดินตามอืมเก็บมาโอ้ยเก็บมาหลายนั่นน่ะเออเก็บมาเก็บเออเก็บมาเก็บเก็บดิเก็บอีกเก็บอีกดิมาโอ้เป็นไงเออนี่ครับเก็บไว้ให้โอ้โหเจ๊เหยียบอ้อยอือเอ๊เดินก่อนอีกรู้ทางบ่เดินไปก่อนเอาดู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 เดินหนีเราไปแล้ว เก็บมาเก็บมา โอ้โห ถูรักถูเล่เนี่ย มือซ้ายถืออ้อยมือขวา ถือกล้อง เอามากิน ด้วยกันดู เอา เอออยู่
มากินดอกอ้อยฟรี่ โอ้ย
ดูลูกเขาครับ
อ้อยฟรี่มากินดอกอ้อยฟรี่นี่เป็นยังจะมากินนี่โอ้ย
เดี๋ยวพาไปคิดดีมาอีกแล้ว กินนะบัว
นะบัวมาสนใจเลยโอ้ย
นี่น่าจะถ่วงเวลาได้ประมาณสัก สองสามนาที ก็แพ้ในเสียงลมนะครับผม อันนี้ไส้ยายบ่
ค่ะยาฆ่าเชื้อกับพยาธิ
คอยดูนะครับอีกจะกินไหม
โอ้ยมากินดอกอาปจ้าฉลาด
นั่น
บ่มันบ่มีมันก็มีแต่แบบ
อาปจ้าเออ
ฆ่าเชื้ออยู่นั่นเจียไหมวะ
อาปจ้า
แล้วว่าอะไรหนาเจ
รอหน้าต้องจ้า
ไอ้ก็ไปยาไอ้ก็ไปยา
เออ มันหู้
ใส่ยานั่นแหละดิ
บักบานมันกินอยู่มั้ง
อันนี้บ่มียา
แม่มันหูท่าน
เออเจียคิดดูเนาะ
โหแล้วจานได้ลงไหว
เบอร์แอลคิดแล้วจุวะ
แม่ไอ้บอต้องเออแม่ไอ้บอหน้ากับปจ้าเออแม่แม่มันมากินหรอก
เอลคิดในจาฆ่าเชื้อนะยาบุบ่
เออกันรู้
แหน่
ยาฆ่าเชื้อ ยาปฏิชีวนะ
โอ้ยตาย
อืม
น่าจะจามันกล่อยแต่ละ
กินได้ทุกอย่างครับ
แม่แม่มันมากินดอก
อืม ไม่ได้กินเจ๊ง่ายๆแล้วครับ
เออวันเลยแม่เธออาหรอก เออตักแม่ไอ้เบิร์ดเลยว่าอาหรอก
หนีได้บัวมันหนีได้
แม่
ตีมึงเด้ เลี้ยงลูกด้วยลำแข้งครับ ตับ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  ลูกดื้อจับมาบิดงวงเลย บิดหูเลย จริงครับบัวมันต้องโดนอย่างนั้นนะต้องโดนแบบ ต้องปล่อยให้แม่แบบ เตะสักครั้งหนึ่ง ถึงจะ เขาเรียกถ้าเป็นหยาบๆหน่อยก็ไม่ได้แบบทะลึ่ง เจอแม่จะได้ ถ้าโดนแม่ไปสักทีสองทีจะเป็นประมาณว่า รู้แล้วว่าเขาทำเจ็บก็จะอยู่เฉยๆไม่ไม่ไปกวนเขา แต่